สำหรับวันนี้นะคะพี่เน่จะมาทำเป็นเมนู yuzu smoothie กันค่ะ บอกเลยว่าสูตรนี้ไปทำขายได้เลยค่ะ ตามนี้เลยค่ะ อันนี้อร่อยจัดอร่อยจริงเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ พี่เน่ก็จะมาทำเมนูใหม่ๆ อร่อยๆให้อีกแล้วนะคะ เมนูวันนี้ค่ะ ถ้าเราดูจากวัตถุดิบที่พี่เน่วางตรงนี้ค่ะ มีอะไรบ้าง มีโยเกิร์ต มีน้ำเชื่อม มีไซรัปน้ำส้มยูสุจากญี่ปุ่นนะคะของ senorita แล้วก็มี flavour maxx นะคะ แล้วก็มีเครื่องปั่นนะคะ เท่าที่ดูอยู่ตรงนี้น่าจะรู้แล้วแหละว่าพี่เน่จะต้องมาทำเมนูปั่นแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่เน่จะมาทำเป็นเมนู yuzu smoothie กันค่ะ yuzu smoothie เพราะว่าบางคนเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไซรัปน้ำส้มแบบนี้เนี่ยเป็นขวดแบบนี้เนี่ยถ้าหากว่าเวลาที่เราเอามาทำเป็นเมนูพวกสมูทตี้อะค่ะ จะสามารถได้เป็นเมนูสมูทตี้ที่อร่อยเข้มข้นได้หรือเปล่านะคะพี่เน่ก็เลยมาพร้อมกับเคล็ดลับให้ในคลิปนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะเห็นนะคะพี่เน่จะมีโยเกิร์ตนะคะ ก็ใช้ยี่ห้ออะไรกันก็ได้เนาะแล้วก็จะมีน้ำเชื่อมนะคะ ก็น้ำเชื่อมมิตรผลเนี่ยแหละค่ะ น้ำส้มยูสุค่ะ เป็นไซรัปน้ำส้มยูสุของ senorita นะคะแล้วก็จะมีตัว flavour maxx ของ Da Vinci นะคะ flavour maxx ของ Da Vinci เนี่ยค่ะก็คือเขาจะเปรียบเทียบเหมือนกับเป็นผงปั่นแบบน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะมาช่วยในเรื่องของความเข้มข้น ให้เราได้เครื่องดื่มปั่นที่มีรสชาติเข้มข้น ดันรสชาติ หรือพี่เน่ก็จะเรียกกันว่าเหมือนเป็นน้ำชูรสแบบนี้นะคะ คือทำให้เครื่องดื่มมีความกลมกล่อมเข้มข้นมากขึ้นที่สำคัญค่ะ ไม่แยกชั้นนะคะ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่านะคะ กับเมนู yuzu smoothie นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันนะคะ พี่เน่ก็เตรียมโถปั่นค่ะ เราจะใส่ตัวโยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตรสธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะ ใส่ไปประมาณสักครึ่งถ้วยนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นถ้วยปกติเนาะพี่เน่ใช้ของอึ้มมิวนะคะ แต่ว่าเราใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ Dutch Mill Foremost อะไรก็แล้วแต่เลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปประมาณสักครึ่งถ้วยนะคะ จริงๆเราต้องบอกว่าของอึ้มมิวเขาจะมีความที่เรียกว่าค่อนข้างข้นนะคะ อ่ะเสร็จแล้วค่ะพี่เน่ก็จะใส่น้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมมิตรผลเนี่ยค่ะเดี๋ยวพี่เน่จะใส่มาที่1ออนครึ่งนะคะ ก็คือถ้าใครชอบหวานมากหวานน้อยเพิ่มที่น้ำเชื่อมมิตรผลได้เลยนะคะ ชอบหวานมากก็เพิ่ม ชอบหวานน้อยก็ลดลงเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นสูตรที่เรียกว่าปกติเลยนะคะ เราใส่ไปเลยค่ะ1ออนครึ่งนะคะ นี่นะคะ น้ำเชื่อมจึ๊บ1ออนครึ่ง เสร็จแล้วค่ะพี่เน่จะมาใส่ไซรัปยูสุ senorita นะคะเขาบอกว่าของเขาเป็นยูสุที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ เราจะใส่ไปที่1ออนครึ่งเลยนะคะพี่เน่ก็กดเลยนะคะ อันนี้คือกดใส่ถ้วยให้ดูก่อนเพื่อที่ว่าจะได้เห็นว่าเขาเนี่ยค่ะ มีจะกดยากนิดนึงเพราะมัน มีตัว ผลส้มนะคะ มีตัวผลส้มอยู่ในน้ำเชื่อมด้วยเห็นไหมคะนี่ค่ะ1ออนครึ่งนะคะพี่เน่ก็เทใส่ลงไปเลย เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกค่ะว่าให้ไปเพิ่มหวานมากหวานน้อยที่น้ำเชื่อมมิตรผลนะคะ ที่น้ำเชื่อมปกติธรรมดาค่ะ แต่ว่าตัวไซรัปยูซุเนี่ยก็คือเรียกว่าใส่ไปปกติเลยนะคะ ออนครึ่งจะได้เข้มข้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะพี่เน่จะมาใส่ตัว flavour maxx นะคะ flavour maxx เนี่ยเราจะใส่มาประมาณสัก 5-10 ml ก็พอนะคะกดเลยนะคะ นี่นะคะนิดเดียว 5-10 ml นะคะ จะได้แบบว่านัวๆค่ะนัวๆตามด้วยน้ำแข็ง1แก้วนะคะใส่ไปเลย แค่นี้แล้วค่ะส่วนประกอบของ yuzu smoothie ของเราค่ะ พี่เน่จะปั่นด้วยเครื่องปั่นแอลตันนะคะแอลตัน blender ค่ะเราก็กดให้แบบว่าน้ำแข็งสะดุ้งนิดนึงก่อนนะคะ นี่ค่ะแล้วเราก็กดปั่นเลย เสร็จแล้วนะคะเราก็มาเทใส่แก้วได้เลยนะคะทีนี้ก็เทเลยดมก่อน หอมจริงนะ กลิ่นแบบกลิ่นน้ำส้มเลยอ่ะ แต่ว่าสีเขาจะไม่ได้แบบว่าเป็นสีส้มนะคะทุกคน นี่ เนื้อเนียนสุดๆเรียบร้อยค่ะกับ yuzu smoothie นะคะ หอมน้ำส้มจริงแหละ เดี๋ยวพี่เน่มาชิมให้ดูแล้วกันนะคะว่าปั่นออกมาแล้วเราได้รสชาติของ yuzu smoothie เป็นยังไงบ้างมาชิมกัน มาเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะเนื้อสมูทตี้นี่คือแบบว่าเนียนกริบเลยอ่ะ บอกเลยว่าสูตรนี้ไปทำขายได้เลยค่ะ คืออร่อยเข้มข้นแล้วก็แบบว่าได้ความน้ำส้ม คือได้เป็นโยเกิร์ตส้มอะค่ะที่แบบว่าสดชื่นแล้วก็หอมแล้วก็แบบมีความหวานกำลังดีมากเลยนะคะสูตรนี้คือพี่เน่บอกเลยนะคะว่า ไม่ต้องลดไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วค่ะ ตามนี้เลยค่ะอันนี้อร่อยจัดอร่อยจริงเลยค่ะ ก็ไปลองทำกันดูนะคะอยากให้ลองทำค่ะคือพี่เน่ว่าเวลาที่เราใช้วัตถุดิบที่ดีๆอะค่ะมันก็จะทำให้เครื่องดื่มของเราอะก็คือมีความอร่อยแล้วก็มีความแบบกลมกล่อมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสูตรนี้บอกเลยว่าไปทำกันได้เลยนะคะถ้าใครทำแล้วชอบไม่ชอบยังไงมาบอกกันได้นะคะหรืออยากจะให้พี่เน่มาแชร์ความรู้ยังไงเมนูแบบไหนบอกมาค่ะที่คอมเมนต์ข้างล่างนี้นะคะเดี๋ยวพี่เน่จะหาความรู้ดีๆแล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้ค่ะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะกดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel กดกระดิ่งกันด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับเมนู yuzu smoothie ค่ะคืออร่อยมากอร่อยมากๆมากๆเลยนะคะไปลองทำกันดูค่ะขอบคุณมากที่ติดตามนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ